Shoplikeshare สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขมิ้นแก้ปวดนะคะ ซึ่งขมิ้นชันนะคะเป็นสมุนไพรไทยสีเหลืองเข้มนะคะ ที่เขามีฤทธิ์ในการช่วยลดอาการปวดเข่าปวดข้อนั่นเองนะคะ โดยที่สมุนไพรตัวนี้นะคะ เรารู้จักกันมาเป็นอย่างช้านานแล้วนะคะ ของเขาเนี่ยมีฤทธิ์นะคะในการช่วยต้านการอักเสบนะคะ โดยที่เขามีส่วนผสมของสารตัวหนึ่งนั่นก็คือคูมินอยด์นะคะ ซึ่งมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอยู่ในตัวยาของไดโคลฟีเนกหรือที่เป็นยาแก้อักเสบของแผนปัจจุบันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ ในการช่วยลดการอักเสบ แล้วก็บรรเทาหรือว่าลดอาการปวดเข่าปวดข้อนะคะ โดยเฉพาะในคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถที่จะทานได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของอาการระคายเคือง อันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าขมิ้นชันสามารถทานได้โดยที่ไม่มีผล ยังมีการวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ว่าในส่วนผสมของขมิ้นชัน มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ และก็ลดอาการปวดเข่าปวดข้อนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับยาของต่างประเทศกันเลยทีเดียว นี่คือข้อมูลนะคะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรไทยนะคะ Kordy นะคะ หรือว่ายาข้อดีต้องกิน Kordy นั่นเองค่ะ